ตอนที่ 42 ที่มาของเพลงฮั่วฟานณเทือกเขาแดนใต้ หลังจากเสียงของชายชราผู้นี้ดังขึ้นหัวหน้าเผ่าปีศาจทุกเผ่าต่างพาคนในเผ่ามุ่งหน้าไปยังราชาขุนเขาสือว่านซานที่ตั้งอยู่ในส่วนลึกของเทือกเขาแดนใต้ ทิวเขาที่นี่สูงชันทั้งยังปกคลุมไปด้วยอันตรายขณะเดียวกันยังแผ่ไปด้วยไอปีศาจที่น่ากลัวอีกด้วย มินานปีศาจมากมายต่างก็มุ่งหน้าไปยังราชาขุนเขาสือว่านซานราวกับคลื่นยักษ์ย้าย สุดท้ายพวกเขาก็ได้หยุดลงที่หน้าหุบเขานามว่าหุบเขามังกรหลับไหล หุบเขามังกรหลับไหลนั้นมีขนาดใหญ่นอกจากไอปีศาจมหาศาลที่แผ่ออกมาแล้วยังมีกลิ่นอายของความรกร้างว่างเปล่าพวยพุ่งพุ่งออกมาอีกด้วย ตอนนั้นเองก็มีชายชรารูปร่างกำสวมชุดผ้าป่านเดินออกมาจากด้านในของหุบเขามังกรหลับไหลอย่างองอาจ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตื่นตระหนกก็คือด้านหลังของชายชราที่ดูดุร้ายผู้นี้มีเงาดำทะมึนปกคลุมอยู่ ทุกครั้งที่เงาดำขยับรอบๆก็จะเกิดการสั่นสะเทือนเห็นได้ชัดว่าชายชราผู้นี้น่ากลัวเพียงใด ข้าน้อยคารวะผู้อาวุโสขอรับ ทันทีที่ชายชราปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าคนของเผ่าปีศาจต่างก็พากันคุกเข่าลงคำนับอย่างนอบน้อมทันที ดวงตาแดงก่ำของชายชรากวาดมองไปยังเหล่าปีศาจที่คุกเข่าอยู่ก่อนแสยะยิ้มออกมาและโบกมือส่งสัญญาณพวกเจ้าลุกขึ้นเถิด เหล่าปีศาจจึงพากันลุกขึ้นทันทีที่ได้ยินชายชราบอกเช่นนั้นอย่างมิอิดออด หัวหน้าเผ่าพยัคฆ์ขาวเอ่ยขึ้นเป็นคนแรกว่าผู้อาวุโสขอรับเพลงฮั่วฟานนั่นมีอะไรพิเศษหรือขอรับถึงทำให้ท่านผู้อาวุโสสนใจเยี่ยงนี้ ชายชรามิได้มากพิธีหลังจากนั่งลงบนก้อนหินก้อนหนึ่งแล้วก็เอ่ยตอบหัวหน้าเผ่าพยัคฆ์ขาวว่าเพลงฮั่วฟานเป็นเพลงที่แต่งขึ้นโดยสตรีเผ่ามนุษย์ที่ปราดเปรื่องผู้หนึ่ง เอ่ยถึงตรงนี้จู่ๆชายชราก็ส่ายหน้าพลางโบกมือไปมามิใช่พูดให้ถูกก็คือสตรีเผ่ามนุษย์ที่มีสายเลือดของเผ่ามารผสมอยู่เพราะมารดาของนางนั้นเป็นเทพธิดาของเผ่ามาร สตรีเผ่ามนุษย์ที่มีสายเลือดของเผ่ามารเยี่ยงนั้นหรือ มารดาเป็นถึงเทพธิดาของเผ่ามารด้วยงั้นหรือ นี่มันเรื่องตั้งแต่สมัยไหนแล้วหากเป็นยุคสมัยนี้มิมีทางเป็นไปได้แน่นอน ใช่แล้วเพลานี้เผ่ามนุษย์ยึดครองจงหยวนที่อุดมสมบูรณ์แต่เผ่ามารกลับถูกขับไล่ให้ไปอยู่ดินแดนทุรกันดารในดินแดนรกร้างทางเหนือ อีกอย่างบุตรีของเทพธิดาเผ่ามารจะไปมีความสัมพันธ์กับเผ่ามนุษย์ได้เยี่ยงไรกัน ผู้อาวุโสนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ขอรับ เหล่าหัวหน้าเผ่าปีศาจต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาก่อนที่สุดท้ายสายตาทุกคู่จะจับจ้องไปที่ชายชรา ชายชราคลี่ยิ้มอย่างมิใส่ใจก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆเรื่องเกิดขึ้นเมื่อหลายแสนปีก่อนหรืออาจเกิดขึ้นเมื่อล้านปีมาแล้วก็เป็นได้ ความจริงแล้วเผ่ามนุษย์เป็นเผ่าที่อ่อนแอที่สุดส่วนเผ่ามารและเผ่าปีศาจของพวกเรานั้นมีอำนาจที่สุดต่อมาเผ่ามนุษย์ก็เกิดความรู้แจ้งถึงวิธีการบำเพ็ญเพียรในวิธีเต๋าอย่างลับๆก่อนจะผงาดขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ในยุคหนึ่งเผ่ามนุษย์เผ่ามารและเผ่าปีศาจของเรามีการแบ่งดินแดนออกเป็น3ส่วนทำให้ในตอนนั้นจึงเกิดความสัมพันธ์ระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจขึ้นรวมถึงเผ่ามนุษย์และเผ่ามารด้วย แต่น่าเสียดายที่เผ่ามนุษย์รุ่งโรจน์เร็วเกินไป หลังจากนั้นจึงเกิดสงครามระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจรวมถึงเผ่ามารขึ้น และสตรีที่แต่งเพลงฮั่วฟานก็เป็นผู้คนในยุคนั้นเพียงแต่นางได้พบรักกับนักพรตเผ่ามนุษย์ผู้หนึ่งเข้าพรสวรรค์ของนางนั้นสูงส่งยิ่งนักเดิมนางสามารถสำเร็จเป็นเซียนบนสวรรค์ได้แล้วแต่นางกลับยอมทำลายตบำเพ็ญเพียรของตนเพียงเพราะนักพรตที่เป็นเผ่ามนุษย์ผู้นั้นจึงทำให้เกิดเพลงฮั่วฟานขึ้น หืม เป็นเช่นนี้เองหรอกหรือ เดิมสามารถขึ้นไปเป็นเซียนบนสวนได้แล้วแต่กลับทำลายตบะของตนเองคนเช่นนี้มีความกล้าเพียงใดกันนะ เหล่าหัวหน้าเผ่าปีศาจต่างก็กลืนน้ำลายเข้าไปอึกใหญ่ ปีศาจเผ่าจิ้งจอกวิญญาณรูปร่างอ้วนท้วนตนหนึ่งเปรยขึ้นด้วยความเศร้าใจว่าสตรีเผ่ามารผู้นี้ช่างเป็นพวกลุ่มหลงในรักโดยแท้ ปีศาจเผ่าจิ้งจอกวิญญาณอีกตนจึงถอดถอนใจออกมานี่คือรักแท้ ชายชราพยักหน้าอย่างเห็นด้วยนับแต่โบราณผู้ที่สามารถบรรลุเป็นเซียนได้มีเพียงหยิบมือเท่านั้นการทำลายตบะของตนเองจะต้องถูกสวรรค์ลงทัณฑ์และไร้ซึ่งคุณสมบัติที่จะเป็นเซียนได้อีก ในตอนนั้นเองก็มีปีศาจอีกตนเอ่ยถามขึ้นผู้อาวุโสแล้วต่อมาเป็นเช่นไรหรือขอรับ ชายชราเม้มริมฝีปากเล็กน้อยๆแล้วหลังจากนั้นมินานก็เกิดสงครามระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่ามารขึ้นสุดท้ายเผ่ามารก็เป็นผู้พ่ายแพ้สตรีผู้มีเชื้อสายเผ่ามารผู้นี้ได้ถูกเหล่ามนุษย์ล้อมจับไป แต่ในวินาทีที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนั้นนักพรตที่นางหลงรักก็ปรากฏตัวขึ้น เขาได้ใช้เคล็ดวิชาต้องห้ามโบราณ โดยใช้ชีวิตของตัวเองผนึกสตรีเผ่ามารนางนี้เอาไว้ในโลงศพทองแดงลึกลับและส่งไปยังส่วนลึกของแดนรกร้างทางเหนือ เมื่อพูดจบปีศาจหมีตนหนึ่งก็เอ่ยถามขึ้นว่าผู้อาวุโสเช่นนั้นเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเพลงฮั่วฟานหรือขอรับ ชายชราเงยหน้าขึ้นพร้อมกับทอดสายตาไกลออกไปยังทิวเขาอันสูงชันพลางพึมพำว่ากล่าวกันว่าเพลงฮั่วฟานสามารถทำลายผนึกลงทองแดงลึกลับได้และมีเพียงนักพรตผู้นั้นที่กลับชาติมาเกิดเท่านั้นจึงจะสามารถเล่นเพลงนี้ได้ ผู้อาวุโสหมายถึงอะไรกันแน่หรือขอรับ นี่เจ้าโง่หรือเยี่ยงไรขนาดท่านผู้อาวุโสยังตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเพลงนี้โลงศพทองแดงลึกลับที่ผนึกเอาไว้ยังแดนรกร้างทางเหนือก็ย่อมถูกทำลายด้วยน่าสิ ข้าเข้าใจแล้วผู้อาวุโสหมายความว่าเผ่ามารจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งอีกมินานต้องเปิดศึกกับพวกมนุษย์อย่างนั้นหรือขอรับ ถึงตอนนั้นเมื่อใต้หล้าเกิดความโกลาหลพวกเราก็จะอาศัยโอกาสพิชิตจงหยวนเสียเอง หลังได้ฟังคำคาดเดาของเหล่าปีศาจทั้งหลายชายชราก็ยิ้มออกมาอย่างมีความหวัง แต่ตามบันทึกในคัมภีร์โบราณนักพรตผู้นั้นก็หาได้มีฝีมือที่ธรรมดาไม่การผนึกโลงศพทองแดงนั้นช่างซับซ้อนเหลือคณาแม้จะมีคนบรรเลงเพลงฮั่วฟานได้ทว่าโลงศพทองแดงก็มีอาจเปิดได้ในชั่วข้ามคืน หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเผ่าปีศาจตนหนึ่งจึงได้เอ่ยขึ้น ผู้อาวุโสโปรดวางใจพวกข้าน้อยจะส่งคนไปยังชายแดนระหว่างแดนรกร้างทางเหนือและจงหยวนหากเผ่ามารเข้าโจมตีเมื่อใดพวกเราก็จะอาศัยโอกาสนั้นเคลื่อนพลร่วมโจมตีจงหยวนด้วยทันทีขอรับ ดี ขณะเดียวกัน ในส่วนที่ลึกที่สุดของทุ่งน้ำแข็งแบนรกร้างทางเหนือเหล่าสมาชิกของพรรคมารต่างมุ่งหน้ามายังที่นี่ เมื่อทอดสายตาออกไปยังทุ่งน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ ก็พบว่ามีพลังปีศาจอันแข็งแกร่งถือกำเนิดขึ้นจากใต้พิภพก่อนจะพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เพียงพริบตาทุ่งน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ไพศาลก็ถูกพลังปีศาจที่รุนแรงปกคลุมเอาไว้ครึ่งหนึ่งแสดงให้เห็นถึงอานุภาพของพลังนั้นได้เป็นอย่างดีมองดูแล้วช่างน่ากลัวเป็นอย่างมาก สุดท้ายสมาชิกของพรรคมารต่างก็ต้องหยุดเคลื่อนไหวแม้จะยังอยู่ห่างจากหุบเหวนั้นอีกนับสิบลี้ แต่เพราะพลังมหาศาลและพลังวิถีแห่งเต๋าอันร้ายกาจที่ปะปนกันอยู่เบื้องหน้านั้นทำให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นจนยากที่จะรับมือ การเผชิญหน้ากับพลังที่รุนแรงและปั่นป่วนจนน่ากลัวเช่นนี้ต่อให้เป็นผู้แข็งแกร่งระดับจอมมารก็มิอาจที่จะก้าวต่อได้อีกแม้แต่ก้าวเดียวมิแน่เพียงแค่ก้าวออกไปอีกเพียงก้าวเดียวร่างทั้งร่างอาจจะกลายเป็นหิมโลหิตได้ภายในพริบตา นี่ช่างเป็นความน่าสะพรึงกลัวที่ยากจะรับมือได้จริงๆจึงมิอาจล้อเล่นกับพลังเช่นนี้ได้ นี่หรือคือพลังอันน่าสะพรึงกลัวของจักรพรรดิมาร ช่างน่ากลัวยิ่งนักแม้แต่ข้าที่มีพลังระดับจอมมารแล้วก็ยังมิอาจจะก้าวต่อได้แม้แต่ก้าวเดียว ท่านจอมมารเมื่อใดท่านจักรพรรดิมารจึงจะสามารถออกมาจากโลงศพทองแดงลึกลับโลงนั้นได้หรือขอรับ โลงศพทองแดงลึกลับนั้นผนึกท่านจักรพรรดิมารเอาไว้เป็นเวลาหลายแสนปีเห็นได้ชัดว่ามิใช่โลงศพธรรมดาการจะออกมาจากในนั้นได้เกรงว่าคงต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ทีเดียว ท่านจอมมารเช่นนั้นต้องใช้เวลาอีกเท่าใดหรือขอรับ บางทีอาจจะหลายปีหลายสิบปีร้อยปีหรืออาจจะหลายร้อยปีก็เป็นได้